สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน วิธีการคลีนบวกกับลงคำ สำหรับคนที่อยากจะแปลมังงะดูนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีคือโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ กดเข้าไปเลย คือจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ แล้วแต่จะเถื่อนไม่เถื่อนแล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะสอนแบบรวบรัด ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยนะครับ รอแป๊บนึงนะ โอเค ได้อย่างนี้แล้วนะครับ กด create new นะครับผม มันจะขึ้นตรง new document มา และรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นกด คำว่า print เลือกอะไรก็ได้ได้หมดเลย แต่ผมจะเลือกเป็น A4 นะครับ กด create อีกรอบหนึ่ง ถ้าพูดไวไปก็ กอคลิปไปดูนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็นกระดาษเปล่าๆมาแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ เราออกได้เลย กด Alternate นะครับ แล้วก็เลื่อน ลูกกลิ้งมาออกมา อันนี้นะครับคือกระดาษ เอ้ย คือไม่ใช่คือกระดาษสิ คือแบบ พื้นที่ทั้งหมดที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะ เลือกสักที่หนึ่งครับ ตรงไหนก็ได้ ที่ว่างๆเป็นสีเทาแบบสีเทาเข้มนี้เนาะ เลือกสักที่หนึ่งครับ จากนั้นนะครับ นำรูปที่เราได้ไปเซฟมาหรือคือ ดิบนะครับ เป็นของอังกฤษนะเนาะ สมมุติเป็น อันนี้แล้วกัน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมหารูปก่อนเนาะ สมมติเป็นรูปนี้ ชึบ ลากมาอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ต่อไปนะ แล้วก็ เอามันต่อลงมาเลย ให้มันอย่างนี้เลยครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดเนาะ จากนั้นนะครับ เริ่มต้นการคลีนนะครับ อย่างแรกเลยคือกด ไปตรงนี้นะครับ rectangle เนาะ หรือ จะกดเป็นอันนี้ก็ได้ เราใช้อันนี้เนาะ มันก็จะง่ายกว่านะครับ เลือกอันนี้นะครับ เอาขอบออก กลับไปอันนี้ จากนั้นนะครับ เราจะเอาคำว่า I am call อะไรเนี่ย อีดาเซนนะครับ เรียกว่า ไม่ใช่เรียกว่าสิ คลุมไปครับ อันนี้คลุมไป นี่ มันก็จะหายไปแล้วเนาะ ต่อไปคืออันนี้ครับ เปลี่ยนเป็นสีนี้ ชึบ เลือกเป็นสีดำปุ๊บ ถ้ามันไม่เนียนเนี่ยเห็นไหม เพราะว่า คนคลีนอังกฤษมานะเขาคลีนไม่เนียนนะครับ มันเลยเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปก็อันนี้ ชืบ ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนนี่นะครับดูสีเป็นสีขาว หายแล้ว ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ลงคำนะครับกดตัว T นะครับหรือจะกดตรงนี้ก็ได้ กดเข้าไปแล้วก็จิ้มหนึ่งทีจึ๊ก เลือกขนาดตรงนี้นะครับตรงนี้นะเขาว่า 12 pt อะไรเนี่ย จะเขียนเองก็ได้หรือจะเลือกตามนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกไป36นะ แล้วก็นี่เป็นฟอนต์นะครับฟอนต์ ให้เราเลือกอะไรก็ได้หรือว่าเราจะไปโหลดมาก็ได้นะครับ นี่คือฟอนต์ที่ผมโหลดไว้นะ ก็ เลือกไปใช้ได้เลยนะครับ ผมใช้ ฟอนต์ VR Kit นะครับ และพิมพ์ว่าเรียก ฉันว่าหลีดาเซน อันนี้ชื่อมัน กดCtrl A แล้วก็เลือกอันนี้พารากราฟนะครับ เป็น center ปึ๊บมันก็จะอยู่ตรงกลางแหละ แต่จากนั้นนะครับกดคลิกหนึ่งทีกดตัว V นะครับหนึ่งทีมันจะกลายเป็นเลื่อนได้เนาะ กดตัว V หนึ่งทีนะครับกดคลิกนี้ไปหนึ่งที กดชิปค้างแล้วก็เลื่อนออกไป มันก็จะใหญ่แบบไม่เสียรูปทรงนะครับแต่ถ้าเราไม่กดชิปเนี่ย เลื่อนออกไปนะครับมันก็จะสามารถบีดเบี้ยวอย่างนี้ได้เนาะ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ นี่นะ เสร็จสิ้นการลงฟอนต์แล้วแค่นี้นะครับ มันง่ายมากๆ อะไรแบบนี้เนาะ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องหารูป ที่มัน ต้องคลีนนะฮะพี่แบบใช้โปรแกรมอื่นนะครับ แป๊บนึงนะ Hunter จึ๊บ ตอนที่0เลื่อนลงมาเลื่อนลงไปเลยเลื่อนลงไป อย่างเช่นนี้เห็นไหม เราไม่สามารถคลีนโดยใช้แบบปกติอย่างนั้นได้ ไม่งั้นมันก็จะเป็นสีขาวมันไม่สวยใช่ไหมครับ ลากมันเข้ามา ดันมันเข้าไป เป็นชื่อนี้มานะ เป็น 9.0 นะครับ แล้วก็ ลากไอ้เนี่ย เข้าไป คลิปเป็นได้9อันนี้โอเค กดคัดลอกเข้ามา เห็นไหมครับว่า ถ้าเราทำอย่างเงี้ย มันจะใช้ อย่างนี้แปะอย่างนี้มันก็จะแปลกๆใช่ไหม จะไม่ได้มันจะคนอ่านเราจะ ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าคุณจะ ละเมียดละไมอย่างนี้ก็ได้ ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นปากกาเพนนะครับ ค่อยๆงี้งี้งี้ แต่มันก็จะยังไม่สวยอยู่ดีเห็นไหม อะไรอย่างนี้แล้วก็เริ่มสีขาวแล้ว มันก็ได้อะแต่มันก็ไม่สวยนะครับ มันก็ไม่สวยเท่าที่ควรนะ ต่อไปนะครับ โปรแกรมที่เราจะต้องมีอันหนึ่งก็คือ Photoshop นะครับ ส่วนของผมนะครับเป็น Photoshop CS6 นะครับ เราก็จะต้องใช้โปรแกรม Photoshop นะครับในการ clean อันนี้ คอยดูผมจะทำให้ดู รอเข้าแป๊บหนึ่ง จะไม่ตัดนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัด แต่ผมจะทิ้งลิงก์อะไรต่างๆไว้ข้างล่างนะครับ กดไฟล์ กด Open นะครับ แล้วก็เลือกอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งที่ไม่ใช่เลือกอันไหนสักอันหนึ่ง เลือกอันเมื่อกี้นะครับ เลือกอันนี้ เห็นไหมว่าคำมันยังอยู่เนาะ คำมันอยู่ทำยังไงดี ก็คืออย่างแรกนะครับ คลิกไปที่อันนี้ ไม่มี โอเค กด Alternate นะครับ คลิกขวาเลื่อนเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะ จะเป็นการปรับขนาด ของตัวหัวนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งที กดไปเลยครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้ว เนี่ยกดไปเนี่ย หายไปแล้วนะครับ ดู หายไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ปื๊ด ปื๊ด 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 เรียบร้อย ตกแต่งเสร็จแล้ว พอทำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว หายแล้วครับ หายแล้ว ทำยังไงต่อไป กดไฟล์ กด Save As แล้วมันเป็นอย่างนี้ กด Save ทับไปเลย ปึ้ง ตึบ กดโอเค เข้าไปในนี้นะครับ Adobe Illustrator มันบอกว่าไฟล์หายไปหรือได้รับการเปลี่ยนแปลง จะอัปเดตมันไหม กด yes นะครับ กลับมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ อะไรเราก็ได้ อยากแปลนี่คือเพจผม เนี่ย ก็แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ส่วนต่อไปนะครับ ผมจะ ไม่ต้องสร้างฟอนต์ ไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์ ต่อไปนะครับ วิธีเซฟใน Adobe Illustrator นะครับ ก็คือ เอาอันนี้ก่อน วิธีการเซฟนะครับ ก็คือใช้ Artboard นะครับ ตัว Artboard นี้นะครับ หรือจะ Shift O นะครับ ก็ได้ ลากเข้าเลยครับ อันนี้คือมุม Anchor คือมุม ลากปื๊ด อันนี้คือหนึ่งหน้า แล้วก็ชิปปื๊ด ก็จะได้เป็น2หน้านะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากได้แบบหน้าเปล่าๆติดมานะครับ ให้เราลบกดคลิกอันนี้ กดที่ Artboard นะ อยู่นะ กดคลิกนี้หนึ่งที แล้วกด delete ตึ๊บ หายแล้ว อันนี้จะเป็นหน้าที่1แทนนะครับ เราสามารถลาก artboard ได้ยาวแค่ไหนก็ได้ ตามที่ใจเราชอบนะครับ แต่ถ้าเราเอา artboard ออก เอ้ยไม่ใช่เรา artboard ออก ถ้าเราเอารูปออกนะครับกรึบ artboard ก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ โอเค จะไม่หายเนาะมันจะไม่ติดกันมันก็คือแบบเซฟรูป พอเราวาง artboard เสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ กด export กด export as นะครับ กดไปที่ save as type จะเลือกเป็น JPEG หรือจะ PNG หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็น JPEG เนาะ และกด ติ๊ก use artboard นะครับ กด range นะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่า1ถึง3นะครับ และนี่ก็คือหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 นะครับ โอเคนะ แล้วกด export ไม่ใช่ดิ ตั้งชื่อก่อนครับ ตั้งว่าหน้าที่ แล้วกด export แค่นี้ครับ อันนี้เลือกเป็นไฟล์ CMK นะครับ และปรับ quality นะครับ ให้สุดเลย เนาะ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นรอแป๊บหนึ่งครับ มันจะเซฟให้เราแล้ว นี่ครับ เห็นไหม นี่ได้อย่างนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ฝากมาติดตามด้วยนะครับ เพจอยากพากษ์อยากแปลของเรานะครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าๆนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม